อันแรกวันเย็นบนนั่งมาถึงโรงแม่ครัววอกันเตือน วอไงอ่ะวอสองวอแปด วอสองวอแปดขณะนี้ตีนหมัวล่วงหน้าไปยังบ้านพี่หลวงเล็กสี่ตีนแล้ว วอสิบหกรีบนำกำลังสกัดกั้นโดยด่วน ฉะนั้นมันสำคัญสำหรับยุคนี้ผม เฮ้ย มาตำบลผมเรียงอำเภอใจยา ที่ขึ้นชื่อเลยจ้าก็คือป่าไม้ อันตื้อว่าเป็นเอ่อหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ แต่ปากใต้สามจังหวัดโนมังนี้ก็หนึ่งตำบลหนึ่งระเบิด <laughs> ไม่ไหวแล้ว เออยุงมันอยากงอกไข่ม้อยแล้ว อืม แสดงว่าสามจังหวัดภาคใต้ยังไม่สงบ ไม่สงบพอ แต่การเผาโรงเรียนข้าพเจ้ายืนยันได้เลยว่ายึดเผากันแล้ว ทำไมอ่ะมดไม่เลือโรงเดียว ไม่เผาแล้ว ไปเถอะนายพล ขอให้นายพลเดินทางไปพี่น้องประชาประชาชนไปในตำบลชนบท แล้วก็มีข่าวอะไรนำ ความมาเพื่อเราจะได้รับทราบและก็แก้ปัญหาต่อไป ในอนาคต ก็ลาวมานั่งอยู่ข้างโรง <laughs> มาลิ้นปั้นกันแล้ว ไปเถอะนายพล เดินทางได้ ถ้าประเด็นข้าพเจ้านายพลโคจะไว้บังคมลาม่อมพอและม่อมแม่พระเจ้าค่ะ ไปเถอะ กล่าวทูลลา
โอเลราชาโนนเดราชวัต กับราชบริพาร โอแล้วกับราชบริพาร ราชโนที่ราชวัตกับราชบริพารกษัตริย์มีองค์การสร้าง ดังฤทัยไม้ พระเยมสวนและจราชินีคณตีมาปักกายอยู่ในควายเต็นไสยา กะไม้สุกน้ำปลาไต นอนประงัดกันนาลากษัตริย์ชาติกว้าวเตตุก นอนประงัดกันนาลากษัตริย์ชาติกว้าวเตตุกหมดความสุขและราชา เพียงน้ำตาล่อไหล มุขมาประกาศข้าวเจ้าเจ้าตัวราชัยงาผู้ใดนำกุมารา ไม่ความว่าได้แบ่งเมือง วิทยุกระจายข้าวเจ้าเจ้าไปสวดสารติดเรื่องยอดสนิทน้ำเลือ พอเนื้อเรื่อง ประกาศข้าวเจ้าดัง คนรู้กันทั้งเมืองแล้วนั่งจะตั้งเรื่องยกเรื่อง อย่าไงเปลืองเวลา นั่งจะตั้งเรื่องยกเรื่อง อย่าไงเปลืองเวลา
ที่นี่เขาเรียกตำบลทุ่งโพแก้วครับท่านผู้ชม ครอบครัวที่เป็นครอบครัวของสองตายาย ก็คือตาไข่และก็ยายข้อง พี่น้องที่เคารพครับคนจนเราไม่ใช่คนชั่วดอกครับ ท่านอย่าลืมสิครับว่าคนจนก็มีหัวใจความเป็นคนไม่ได้อยู่ที่ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ได้อยู่ที่เงินตราและก็ฐานะดอกครับ แต่มันขึ้นอยู่กับการกระทำ ตายายมีลูกคนหนึ่งเธอชื่อบุญยังเดี๋ยวนี้เติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มแล้ว บุญยังก็เป็นเด็กที่มีความกตัญญูกตเวที ซึ่งความกตัญญูกตเวทีนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดี บุญยังมีเพื่อนอยู่สามคนก็คือนุชดวาวและก็สีแก้วตายายเรียกลูกชายขึ้นมาพบ สนทนาปราศัยกันด้วยสาระอันใด ขอท่านผู้มีเกียรติที่เคารพติดตามสาระนิยายของคณะโดต่อมา ครับผม
และจะยกตาไข่ใหญ่กองสองเมียเพราะเป็นครอบครัวน้อยๆ ที่ไม่รอยไม่รอ มีรักส่วนไรนาหนุ่ยนางากินพอซึบกกอบรรพชน ท่านเป็นพลเมืองดี พอสมดุลได้รับนี่หนุ่ยนะกับรายใจแต่ว่าไม่ก้าวกัน ฉันเศรษฐี ส่วนละปนนานาของป่ามียังพอที่จะงา มาจดเจือ พวกชาวบ้านส่วนใหญ่หนุ่ยนะในโพแก้วตำนาเลวก้าวราย กลางควายเนื้อ เรางาลูกไม้ป่ามาเลือกเพื่อส่งตลาดเพื่อจำหน่าย ที่เราได้อันตรา ก็ดีบุญยังลูกใจได้ช่วยพอไม่ใช่โยเจ้าเด่น หนุ่ยน่าเป็นแก้นคว้า เป็นบุญเลิศสลบที่พอได้พบลูกมาเหมือนเทวาดลใจ ที่ง่ายพ่อแม่ได้ไปเจอ แต่ผมยังมีความหมายนะเหมือนตายแล้วคุณพ่อแก้วนะยังซึ้ง ตึงซะเบอ ก็เป็นลูกที่ดีนะเมียควยอยู่บำเรอบิดา ก็เป็นลูกที่ดีนะเมียควยอยู่บำเรอบิดา ไปจนกว่าจะตาย โอ้ถ้าหากสิ้นบุญแม่พ่อ แม่นดาลูกขอบวช แล้วบ้า ลูกขอบวช
ซาโตเลยโดเกอร์บนยัง ซาโตเลยโดเกอร์บนเออ
และถ้าหากสิ้นบุญแม่พอนี่ลูกจะขอบวชเพื่อเรียนสวดตบแทนคุณ บุญเหลือหลาย ไม่ให้ใครดูถูกนะลูกผู้ชายสร้างลวดลายคุณงาม กบุญจะสร้างแต่ความดี
พอได้ยินคำนี้สุดเส้นแต่จะปลื้มบอกปลื้มใจลูกเออบนเออ ว่าเจ้าจะสร้างแต่ความดีลูก ความดีตอนนั้นในลูกที่จะทำให้คนได้ดี ซึ่งมันไม่มีความชั่วใดๆที่จะทำให้คนได้ดีลูก พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เลยว่ากัลยาณกาดีกัลยาณัง ปาปะการีจะปาปะกังลูกเออทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว กรรมใดใครสร้างผู้สร้างเป็นผู้รับกรรม จะว่านเปิดชั้นใดก็เจ้าจะได้รับผลชั้นนั้นในโลกเออบนยัง ทีนี้ญาติตรงจิตของพ่อแม่ที่ทรงวังมาอย่างลูกไม่มีพ่อแม่คนใดที่ ซ่อนในลูกเป็นคนชั่วลูก ไม่มีพ่อแม่คนใดที่ซ่อนในลูกไปเที่ยวลักเที่ยวจี้เที่ยวปล้นเที่ยวโกงเที่ยวต้มเที่ยวตุนเที่ยวโกงเพื่อน เพราะการโจ้การโกงการต้มการตุนเพื่อนมันได้มาเหมือนไส้น้ำจริงเลยลูก แต่มันจะต้องอันตรธานไปเหมือนไส้ลม มันสู้ว่ากินโดยชอบทำไม่ได้ลูกเออบนยัง ที่นี้พ่อแม่ถ้ามีลูกชายว่าไงลูกได้บวชเป็นญาติกับพระพุทธศาสนา คือเป็นเจ้าส่งกลางกลางเรกเจ้าหนากลางตีซ่องเจ้าเบา มีลูกยิ่งกับเมื่อในลูกเออว่าไงลูกเป็นเจ้าสักกลางหนึ่งก็คือเจ้าสาว เพราะเกิดเป็นชายเขาบอกแล้วถ้าได้บวชและมันอย่างอยู่ในศาสนาพุทธทั้งสองตีนลูก แต่ถ้าไม่ได้บวชแต่อย่างอยู่ในศาสนาตีนเดียว จริงเลวเลยลูกเออบนเด้อ ทีนี้เธอพิจารณาเลยตะลุกว่าการยืนตีนเดียวกับสองตีนนี้อันไหนมันจะมั่นคงไปยิ่งกว่ากัน ในบุญบวชตะลุกปีนี้ ครับ ผมคิดว่าผมจะบวชตอบแทนพระคุณของพ่อ และก็ตอบแทนพระคุณของแม่ที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยดอกครับ เพื่อแสดงถึงความกตัญญูกตเวที ดีเลวลูกเออ ศาสนาของพระพุทธดวงเลยมาส่งพันห้าร้อยกว่าปีเนื่องจากกุลบุตรผู้มีจิตศรัทธา ที่บวชเราลักทำคำสั่งสอนของพระพุทธองค์มาประพฤติปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่บวชลูกชายถ้ามีปอปอนุปายบาทแม่นี่ตูนป้าใจ แล้วเดินนำตาเลยในวันนี้นาครบโบสถ์ <laughs> จริงเลวเลยตาเอ้ยใหญ่เออ โดยเฉพาะอย่างหญิงผมโบราณนุษนี่ไปอ่านได้แล้วนุ่มเลย เออแล้วมักจะทุกอุปโลกให้เป็นผู้เบกหนักน้องเออ นาคนี่ก็กี้ก่อคนเบาเกเว้ยว่าเว้อตับเจ้า นุก็ตึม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  พอนุไปบาทแม่นี่ตุนป้าใจแล้วเดินนำตาเลยเที่ยวกิดหวานนะ
โรงเฉยไอ้มง ว่าวันบวชลูกพอไปบาทแม่ตุนป้าใจแล้วเดินนำตาเลยยันโรงเฉย
กูสงสัยว่าโรงกับจีว่าไม่ได้ไอ้กากับข้าวก็มึง มันไม่ใช่ปันนันแบบแกเว้ยว่าเว้ยก็ปลื้มใจ
มันไม่รู้นะแต่กูนึกไปในประเด็นของไอ้ว่าว
ว่าไม่ได้ไอ้กากับข้าวเขา
เออ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่บวชลูกพอเจ้านาคตามใจยาตามตำบลผมเรียงตามนี้กูไม่รู้ แต่ถ้าพอเจ้านาคตามบ้านเราแล้ววันบวชลูกไอ้ว่าวพอเจ้านาคเมาเน่นตึก
พอเจ้านาคได้บวชลูกเลยอยากเมา หอกวยพอเจ้านาคกันเด็กก็ไป ตั้งใจบอกแกเว้ยว่าเออปีนี้สนองบุญบวชเราต้องบวช
ใครบวชก็บวชแต่กูกูไม่บวช วันก่อนบวชทิ้งแล้วว่าเออบวชดิน กุดกุดกวมกุดเมชีนอยู่ตึงกันเลย กระสมภารว่าดินแก้ว ฉันข้าวฉันไรเสร็จแล้วกวาดวัดในมังตะดิน กูก็กวาดแล้ววะ แต่กวาดไม่ใช่กวาดเปล่ากูกวาดไปแก่กุดเมชีน เชียนกับกูคิดอีกีบขีบอยู่นี่
อืม
ทีนี้กูกวาดหญ้าไปปลางกูตองไปปลางหน่อยว่ากูตองไปเป็นโคลนน้องไปกุดเมชี
โคลนไรแต่เรา
กูตองไปเนี่ยกูกวาดหญ้าไปปลางกูรูปูรูเปี้ยว ใครหวังรูเยี่ยไม่ได้ไปนิพพาน ได้มูบาตา เพราะว่าเจ้าวันหลังกูกวาดหญ้าไปแล้วกูถองไปแล้วกูรูปูรูเปี้ยวใครหวังรูเยี่ยไม่ได้ไปนิพพาน แม่ชีมันเควแล้ว
เควปลื้อแล้ว
เอาที่บวชแกเยานิพพานซากีเนี่ยว่ายันซาไม่ได้ไปนิพพาน เพราะว่าเจ้าวันหลังกูกวาดหญ้าไปแล้วกูถองไปแล้วกูรูปูรูเปี้ยว ใครหวังรูเยี่ยไม่ได้ไปนิพพาน แม่ชีว่ารูปูรูปูดยกเว้นรูตูดนอกนั้นทำทาน
กูฉันวันเตียงเซ็กเซ็ก ชะนีอ้าเอ้ย อุบาทจริงอุบาทบอกแก้วไก่ว่า คนแก่ๆหนังอยู่หน้าโรงก็วิเจงบอกแกเว้ยว่าเว้อ ตันอย่าลืมว่าคนเตเล่นั่งตะลุงเป็นเขาเรียกว่าคนฉลาด คนโง่นี่เล่ไม่เป็นก็มาเล่นะซาราไม่ใช่มาเล่ลึงลึงล่องล่อง กูก็ตีกูไหว้ก็เอา ให้เกียรติพี่น้องเจ้าตำบลผมเรียง ก็รองบอกแกเว้ยว่าเว้อ กูก็อย่าพูดก้องปนีต่อไป
เออก็อย่าพูดมัน
ถ้าพูดแล้วอ่ะ
พูดแล้วกูให้ต้นม้อย
เออ กูบอกว่าแรงแต่ของบาเป็น ม้อยเห็นของเปรตเจ้ามนุษย์ ม้อยมึงของมีออย นั่นมีออยเปลืออ๋อมึงเขียนก็เลยม้อยไกแต่ไม่ออยกูให้ควันกู อย่าว่าของเราว่าของกำนันย้อยก็มีออย มึงเขียนก็เลย หอมอยหมอยอืม อืม จัดไปไม่รอดจริงไอ้แก้วไก่ว่าวันกูเลย เฮ้ย แล้วเกิดมาเป็นเบาแก้วคนแกไม่มีตุกไอ้ร้อย เอาเลยตุกร้อยกูไม่ใช่รถเทศบาลนี่ที กูเกิดมาชาตินี้กูไม่ดูใครมากกว่ากูเนี่ยว่า เพื่อนเสียดปุงทั้งเมืองใหญ่กูขึ้นเลือด แม่ยายกูเลงว่านางเล่นไปตองส่งกับกูตำรวจไปจับ แม่ยายว่าช่วยวิ่งให้กันลูกเอ้ยแกเวอร์ ไม่กูวิ่งเอาแต่กู แม่ยายทุกจับ ไม่รู้วิ่งปรือวิ่งง่ายกัน เกิดมาเป็นต้นเลยไม่มีตุกเลย เอาเลยตุกเลยในยุคนี้แล้วไม่ตุกแต่น้อง นู่นน้ำมันก็ขึ้นนะ เศรษฐกิจปันนี้ไม่ไหวแล้วว่าเวอร์ เออ